สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเข้าสู่หัวข้อที่ 3 ก็คือการใส่ Banner และ Footer ก่อนอื่นให้เราทำการเปิดโปรแกรมขึ้นมา จากการที่เราได้ออกแบบตารางไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนอื่นผมขอปรับแต่งตารางเพื่อให้เกิดความสวยงามก่อนนะครับ อันดับแรกก็คือให้เราเอาเคอร์เซอร์ไปวางไว้ด้านหลังนะครับของตาราง หลังจากนั้นให้เราเอา pointer นะครับ ชี้ไปยังตำแหน่ง ด้านหลังของตารางอย่างเงี้ยครับให้เกิดรูปลักษณะเช่นนี้ แล้วก็คลิกเลือกทั้งหมดของตาราง หลังจากนั้นให้เรามองมาที่มุมด้านล่างก็คือในส่วนของ property ครับก็จะเห็นว่าจะมีในส่วนของคำสั่งก็คือ align นะครับในที่นี้ให้เราเลือกเป็น center จะปรากฏว่าตารางของเราขยับมาอยู่ตรงกลางแล้วเรียบร้อยครับ จากนั้นผมก็จะขอปรับในส่วนของสี background ก่อนนะครับ ให้เป็นสีที่แตกต่างจาก body ในส่วนของตารางของเรานะครับ อันดับแรกก็คือให้เราคลิกด้านหลังเหมือนเดิมนะครับ ให้เคอร์เซอร์อยู่ด้านหลังของตาราง แล้วให้เราทำการเลือกไปที่ Page Property แล้วให้เราไปที่ Background Color เลือกสีตามที่ต้องการนะครับ ในที่นี้ผมขอเลือกโทนสีนี้ละกันนะครับ หลังจากนั้นให้เราคลิก Apply และคลิกโอเค จะสังเกตว่า Background ของเราก็เป็นโทนสีที่เราได้เลือกตะกี้แล้วเรียบร้อย แต่ว่าตารางของเราก็จะกลมกลืนไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาทำการปรับสีตารางของเรานะครับ เพื่อให้เกิดความโดดเด่นมากยิ่งขึ้น ก็คือให้เราคลิกไปที่แถวที่1นะครับของตารางลักษณะเช่นนี้ ก็จะเกิดเคอร์เซอร์กระพริบขึ้นมา แล้วเราก็ทำการคลุมตารางทั้งหมดครับ ก็คือคลิกแถวที่ 1 แล้วก็ลากมาลักษณะเช่นนี้นะครับ เมื่อเราเลือกตารางทั้งหมดแล้ว ก็ให้เรามาในส่วนของ Page Property ด้านล่างที่ชื่อว่า BG ตรงนี้นะครับ แล้วให้เราคลิกเลือกโทนสีขาว จะสังเกตว่า สีของตารางเราก็จะเปลี่ยนไปตามสีที่เราเลือกตะกี้ก็คือสีขาวนะครับ ซึ่งวิธีการในการปรับแต่งตารางเช่นนี้ เราก็สามารถทำก่อนหรือหลังได้นะครับ แต่ในที่นี้ผมขอทำก่อนเลยแล้วกันนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะทำการใส่ Image ในส่วนของ Banner ก็คือส่วนของด้านบน แล้วก็ส่วนของ Footer ก็คือส่วนของด้านล่าง ซึ่งก่อนที่เราจะใส่ Image นั้นเราจะต้องมีการประสานตารางกันก่อนนะครับ ก็คือการ merge นะครับ วิธีการ merge นะครับ ถ้าเราต้องการ merge ตารางแถวที่เท่าไหร่ หรือคอลัมน์ที่เท่าไหร่ ให้เราทำการคลิกครับเลือกในแถวหรือคอลัมน์นั้นก่อนนะครับ ในที่นี้ผมจะทำการประสานคอลัมน์ขออภัยนะครับ จะทำการประสานเซลล์ก็คือคอลัมน์ที่ 1 แถวที่ 1 แล้วก็คอลัมน์ที่ 2 แล้วก็คอลัมน์ที่ 3 นะครับ ซึ่งวิธีการก็คือให้เราทำการคลิกแถวที่ 1 และก็ลากมาลักษณะเช่นนี้นะครับ แล้วให้เราทำการคลิกขวาเลือก Table เลือก Merge Cell ครับจะเห็นว่าตารางได้ทำการ merge เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราจะทำการ merge แถวสุดท้ายนะครับ ก็คือในส่วนของ Footer ก็ทำเหมือนเดิมอีก คลิกแล้วลากเข้ามา แล้วคลิกขวา เลือก Table เลือก Merge Cell เราก็จะได้ตารางที่ทำการ merge เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราจะทำการใส่ Image นะครับ ในส่วนของ Banner และในส่วนของ Footer นะครับ ในที่นี้ครับเราจะทำการใส่ส่วนของ Banner ก่อน อันดับแรกก็คือให้เราไปที่ Toolbar นะครับ ในส่วนของคำสั่ง Common ตัวนี้นะครับ ให้เรามองไปที่ในส่วนของ Image ก็คืออยู่ถัดจาก Table นะครับ ถัดจาก Insert นะครับ แล้วก็ถัดมาก็คือในส่วนตรงนี้ Image นะครับ ให้เราทำการคลิกและเลือก Image จะสังเกตว่า เมื่อเราทำการเลือก Image ก็จะวิ่งมายัง path ที่เราได้ทำการสร้างไซต์ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ในที่นี้ผมจะขอเลือก Image ตัวนี้นะครับ อยู่ในโฟลเดอร์ Image ดับเบิลคลิก แล้วจะเห็นว่าจะมี Image อยู่ตัวหนึ่งก็คือตัว Banner ของเรานะครับ ให้เราคลิก แล้วก็กดโอเค และกดโอเค Banner ของเราก็จะปรากฏเช่นนี้เกิดขึ้นมานะครับ ต่อไป ในส่วนของ Footer นะครับ ในส่วนของ Footer ก็ทำลักษณะเช่นเดียวกัน คลิกตำแหน่งที่ต้องการใส่ Image แล้วคลิกที่ Image แล้วก็ เลื่อนมาหา Footer คลิก กด โอเค กดโอเค นะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยในการใส่ในส่วนของ Image Banner และก็ Image Footer นะครับ ต่อไป ผมก็จะขอ ประสานตารางในส่วนของแถวที่ 2 ก็คือในส่วนของตาราง ที่เป็นในส่วนของการใส่ แท็ก นะครับ ตัวหนังสือวิ่งขึ้นมานะครับ วิธีการประสานตารางก็ทำเหมือนเดิมครับ คลิกแล้วก็ เลือก คลิกขวา Table ก็ Merge Cell ครับ ในที่นี้ผมก็จะขอเลือกสีที่มันเป็นโทนค่อนข้างสีเดียวกันสักหน่อยหนึ่งนะครับ ก็ให้เรามาทำการ คลิกมาที่ BG คลิกเลือกสี ในที่นี้ผมจะขอเลือกสีโทนใกล้เคียงกันนะครับ ก็คือ ให้เรา จิ้มไปที่บริเวณนี้นะครับ เพราะว่าเราได้ทำการเลือกสีแล้วเรียบร้อย คลิก ก็จะปรากฏสีเกิดขึ้นมานะครับ ลักษณะเช่นนี้ เมื่อเราได้แล้วเรียบร้อย ก็ถือว่าพร้อมที่จะ นำ Image ในส่วนอื่นๆเข้ามาใช้งานต่อ สำหรับ คลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ